นี่จ้ะ เห็ดจั่งซี้เพิ่นเอิ้นเห็ดน้ำหมึกหรือว่าอีหยังนี่ล่ะ เฮาก็บ่ควรเก็บมากินเลยค่ะ เบิ่งดอกเพิ่นติค่ะ แล้วเพิ่นเกิดนำอันนี้ กองไอ้ขี้งัวเนาะจ้ะ โอ้ย ลูกขาออกไปก่อน เนี่ย จั่งซี้ เพิ่นเอิ้นเห็ดอีหยังดอก เห็ดเกิดนำพวกมูลสัตว์นี่เนาะจ้ะ ก็บ่ควรเก็บมากินดอกจ้ะ มันอาจจะเป็นอันตรายได้เนาะ เป็นเบื่อเป็นเมาก็ได้จ้ะ โอ้ย จะแม่นเจ้าอย่ากวนข่อยเนาะ เอามาให้พี่น้องเบิ่งค่ะ นี่คือเห็ดประเภทหนึ่งที่เฮาพ้อในป่า เฮาก็บ่น่าเก็บเนาะจ้ะ เพิ่นเป็นตาย้าน โอ้ย ลูกก็กวนหลายจ้ะพี่น้อง ในป่ายาง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งในป่ายางเพื่อเขาฉีดยาฆ่าหญ้าเนาะจ้ะ ก็บ่ควรเก็บ ถึงเห็ดสิกินได้ก็บ่ควรเก็บเด้อจ้ะ เป็นอันตรายต่อชีวิตได้นะคะ เพราะว่ามันมีสารยาฆ่าหญ้าตกค้าง ถ้าเขา เผื่อเขาฉีดไว้เนาะ แต่นี่สวนเพิ่นบ่ได้ฉีดเด้อค่ะ เพิ่นขยัน เพิ่นตัดจนแปนแน่นๆ อยู่ค่ะ นี่จ้ะ มันส่งก็บ่เป็นตากินได้พี่น้อง อย่าเก็บเด้อจ้า นี่ก็เห็ดคือสิมีพิษคือกันจ้า นี่ก็ประเภทหนึ่งพี่น้อง เห็ดที่กินบ่ได้ดอกค่ะ เนี่ย ออกเพิ่นเป็นกลุ่มเป็นก้อน คล้ายเห็ดยูคาเนาะค่ะ พี่น้องบางคน เพราะว่านี่มันถืกฝนสีเพิ่นสิออกจางแน่ นั่น เพิ่นบ่ถืกฝน สีเพิ่นก็สิออกเข้มๆ คล้ายๆ เห็ดยูคานะคะ แต่บ่แม่นเด้อจ้ะพี่น้อง อย่าไปเก็บมากินนะคะ เห็ดที่เราไม่รู้จักก็อย่าเก็บเด้อจ้ะเด้อ พี่น้องขอเตือนเด้อจ้ะ นี่นะจ๊ะพี่น้อง ดอกจูมเพิ่น คาดว่าเป็นเห็ดพิษ อย่าสิกินเถาะค่ะ เห็นจั่งซี้ก็ได้ <laughs> ดิฉันให้บ่กล้าฮอดแตะจ้ะ เราไม่รู้จักกะจักสิกินเห็ดหยัง <laughs> ฮ้องเพลงให้ฟังเด้อพี่น้อง <coughs> ขออภัยจ้ะ เห็ดชนิดนี้เพิ่นมักเกิดอยู่นำอันนี้ค่ะ พวกมูล พวกขี้งัวขี้ควายเนาะจ้ะ เห็นแล้วก็สวยนะจ๊ะ แต่ว่ามันกินไม่ได้จ้ะพี่น้อง ควรระมัดระวังด้วยจ้ะ อย่าไปเก็บทั่วทีปทั่วแดนเด้อ เห็ดขนมดอกจอกนี่ก็คาดว่ากินบ่ได้เด้อพี่น้อง แต่เพิ่นงามงามเด้อจ้ะ <laughs> ลายเพิ่นสวยเนาะ มักลวดลายเพิ่นนะจ้ะ คล้ายๆในประเภทเห็ดหลินจือ แต่ว่าอันนี้บ่แม่นเด้อจ้ะ ดอกเพิ่นสีบางๆ เราก็ไม่กินเหมือนกันเห็ดประเภทนี้จ้ะพี่น้อง มันขึ้นนำขอนไม้นี่จ้ะ สวยสวยลายเพิ่น ลายสวยมาก ลูกค้าเอิ้นเห็ดขนมดอกจอก <laughs> มันคือขนมดอกจอกนี่แล้วเนาะ เห็ดขนมดอกจอกพะนะ ไม่ควรเก็บนะจ๊ะพี่น้อง มันกินไม่ได้นะจ๊ะ แบบนี้ เห็ดหยังพี่น้อง ใหญ่ๆเด้นี่ อันนี้มันเห็ดหำพานบ่พี่น้อง กายมาเห็นหลายๆเด้จ้ะ มันแม่นอยู่บ่ มีคนละอย่าง มันเป็นแข็งๆเด้จ้ะ โอ้ บ่แม่นดอกคือ แม่นเห็ดผีเบื่อบ่ คือจั่งใดพี่น้อง มึงนี่ ข้างในเพิ่นเป็นแนวนี้นะจ๊ะ ข้างในเป็นแนวนี้เนาะ กายมาเห็นหลายๆอยู่ข้างทางจ้ะพี่น้อง แม่นเห็ดพิษบ่ เห็ดกินได้บ่ เป็นสีนี่นะ เห็ดหำพานมันสิเป็นใสๆ บ่แม่นบ่จ้ะข้างใน บ่เคยกินคือกันจ้ะ นี่จ้ะ นี่ก็อีกดอกหนึ่ง ออกขึ้นข้างทางเต็มไปเลยจ้ะ ย่างผ่านมาเยอะแยะเลยจ้ะ นี่ดอกหนึ่ง พู้นดอกหนึ่ง เห็นไกลๆ เป็นเห็ดพิษหรือเปล่า แจ้งมาหน่อยเด้อพี่น้อง นี่ จะเป็นแข็งแข็ง แข็งมากเลยจ้ะพี่น้องจ้า เป็นแข็งแข็ง อันใดบ่เคยกินบ่เคยเก็บก็อย่าเก็บเด้อจ้ะพี่น้องจ้า ระมัดระวังกันเข้าป่าหน้าฝน